สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเด็กคราฟนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Stick War กันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมาเล่นแต่ละด่านกันให้ทุกคนดูกันนะครับ แล้วมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ชวนน้องเบบมาเล่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เขาเป็นคนน่ารักนะครับ แล้วมาดูกันว่า ผม จะเล่นสนุกกว่าน้องเบฟหรือไม่เดี๋ยวเบฟจะเล่นสนุกกับผมนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปลุยกันเลย นะครับ ไอเกมนี้เนี่ยผมไม่เคยเล่นนะครับน้องเบฟเขาเล่นเป็นประจำนะครับ นี่ผมจะเอาแบบนี้นะ
เฮ้ยพี่ไว้เราเคยเล่นเปล่า
มันจะมีบาทอะไรด้วยนะ ใช่เป็นการคนละด่านกันนะซึ่งผมจะเล่นก่อนครับ ผมจะเอาเป็นด่านมาติคิวแล้วกันนะครับ ไม่รู้แปลว่าอาจจะเป็นพ่อมดก็ได้นะครับ โอเค โอ้มี skin ด้วยโอ้ยทุกคนเราสามารถบังคับได้ ดูดิ มีโอ้โหโดนเลยมั้ง
แล้วตอนมันขุดแล้วมันจะขี้มาไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่อะไรเฮ้ยมันแทงได้ด้วย มันแทงได้ทุกคน
อันนั้นคือการป้องกัน
มันเป็นการป้องกันตัวเองเหรอ
ใช่
เออดีจังเลย นี่อุ้ยนี่มีตัวช่วยด้วย <laughs> เต็มเดียวเขาไม่มีผมจะซื้อนะ ผมจะไปดูฐานมันนะครับ
เบคที่เกิด
อุ้ยฐานมันมีที่ขุดนักขุดแร่เยอะมากทุกคน โอ้โหมันมีลูกพ่อมดด้วยนะแต่มันต้องเป็นพ่อมดแน่นอน
สมมติ
น่าจะโหดนะเนี่ย
ตอ
ใช่ไหมเบบใช่ไหม
นมันเสกมามันจะเสกอะไรมา
ผมก็ไม่รู้นะครับโอเค ผมจะไปล่อนะครับ ล่อให้พ่อมดออกมานะครับ มาเราจะไปยิงธนูใส่มัน
โอ้โหมันโดดเป็นขี้เลย
อุ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร อุ้ยยิงป้อมไม่ด้วย มันกลับฐานทำไมทุกคน เราต้องยิงมันเหรอโอ้ยอะไร จริงอะ
มีคนอยู่ในนั้น
อะไร เฮ้ย มีนักธนูด้วย โห
แต่เรายิงไม่ได้
เราต้องหลบนะครับ โอเคครับเราต้องให้มันหนีก่อนนะครับ เฮ้ยเป็นไงผมหมดแล้วทุกคน ผมจะเอาเป็น นักธนูเนี่ยไปลุมยิงมันนะครับลุมกระทืบมันนะ หัวร้อนครับ โหยิงแบบสั้นนี่มาดินี่
มันแต่จริง
อุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยคนลูกน้องมันมาเยอะเลยอ่ะมดสามารถเสกลูกน้องได้ด้วยอุ้ยพ่อมดตาย จะไปบุกป้อมมันโอ้ยมาแล้ว มันยิงนะแล้วต้องแบบจุกนะจุกหลบอ่ะ
สเกลตันมาแล้ว
ไม่โดน สเปตันครับ ครับ ครับอุ้ยมันมีตังพอนะเอาสเปตัน เอ้ย แล้วผมก็จะไปดูที่หน้าผมแร่นะครับ ผมต้องสั่งเพิ่มนะรู้สึกว่าเขาน่าจะน้อยไปนะครับทุกคน เฮ้ยมาแล้วครับนี่มันเป็น skeleton skin ไฟนะเป็น skin ลาวา skin ไหนด้วยนะ โอ้อะไรอะ
มันได้กำลังเสริม
ว้าว เป็นไม่ใช่ อ๋อมันเรียกกำลังเสริมนะมันเรียกระเบียพูดโอ้ ว้าวโมสามคนพุ่งเกิด ผมต้องปาหัวแต่เขานะ ตีไกลก่อนตีไกล อุ้ยตีแรงมาก มันปาหกยังไง โอ้ย แล้วมันปาหกยังไงผมต้องถามเบสนะเบสเขาเล่นเก่งมากจริงชุบชุบ ชุบชุบอ๋อ ผมต้องทำการแบบ แทงก่อนเอ้ามันตายนะ มันเหมือนเป็น skin ลาวาใช่ไหม อ๋อเหมือนมันสะท้อนกลับทุกคน skin นี้ถือว่าโกงมากนะ ยอด ไปตัว ผมรีบจบด่านนะ เพราะมันเยอะมากผมต้องไป เล็งหัวมันนะ โอ้ย มันเก่ง เก่งจังเลย
ไอคนอวดเก่ง
อุ้ยอุ้ย
ปลาหอกด้วยขี้
นี่เนาะ นี่ นี่จริง ไปทุกคนไปนี่คือโอกาสของเรานะครับเราจะพุ่งไปชนป้อมมันนะให้มันแตกนะครับ จะปาหอก จ้าแทงก่อน นี่แทงก่อนเลย เย้ โอ้มันมาเดี๋ยวสั่งได้เร็วมากทุกคน นี่มันใช้ตัวช่วยใช่ไหมเนี่ย บัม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  มันต้องปาหอกนะ ปาไม่ได้โอ้มากลัวนะครับ เฮ้ยเร็ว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  โอ้ยมันช้า มันพยายามบอกว่าต่อสู้กับพ่อมดนะไม่งั้นเดี๋ยวเขา ไม่งั้นเดี๋ยวทีมเราจะตายนะ ว่า ต้อง เต็มเต็ม ผมแทงแล้วอุ้มยักษ์ไว้รถ เอ้ยชนะทุกคน เฮ้ยไงครับ นี่ แบก เฮ้ย ก็จบไปแล้วครับ กับ Stick War Legacy นะครับที่ผมได้เล่นมา2
สำหรับ วอลลิกาติ
map นะครับ ถือว่าด่านที่ผมกับเบฟเลือกเนี่ยถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย